โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Heroes of Newerth หรือว่าเกม ฮอนกันอย่างเช่นเคยนะผมซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันในซีรีส์ที่มีชื่อว่า my favourite avatar นั่นเองครับผมซึ่งวันนี้ผมมาในร่าง avatar nian guardian moon queen ของ Hero Moon Queen นั่นเองครับผมซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าคำว่า nian น่ะมันแปลว่าปีหรือเปล่าเพราะว่าผมเคยไปถามเพื่อนเพื่อนจากในห้องแชทล็อกทอมาว่าเฮ้ย nian แปลว่าอะไรเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่เคยเรียนภาษาจีนแล้วก็ไม่รู้เกี่ยวกับภาษาจีนมาเลยได้ความมาว่าคำว่า nian แปลว่าปีอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมเดาว่าอาจจะใช่ก็เป็นได้หรือว่ามันอาจจะมีความหมายอื่นอยู่อีกใครที่รู้ก็สามารถบอกกันได้นะครับสำหรับ ถ้าสมมติว่าคำว่า nian แปลว่าปีจริง มันก็จะแปลว่า avatar ตัวนี้แปลว่า avatar ผู้ควบคุมหรือว่าผู้ดูแลแห่งปีผู้ดูแลปีแล้วก็ avatar นี้นะครับเป็น avatar Holiday Edition ที่เปิดขายในวันตรุษจีนของปี สองพันสิบหก นะครับผมว่าใครที่มาดูย้อนหลัง <laughs> อาจจะปีหน้าก็ไม่รู้สินะก็ตามนั้นเลยครับนี่มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับมูนควีนตัวนี้ <laughs> เป็น avatar ที่มาจากจีนแล้วผมมองว่ามันสวยมากๆนะด้วยความที่ผมยาวแล้วก็มีปีกน่าจะเป็นปีกแมลงปอหรือเปล่าดูดิดูที่ลายของผ้าดีอย่างสวยเลยอ่ะ ก็มาดูกันดีกว่าครับผมว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับ nian guardian moon queen ตัวนี้ โหแล้วเจอเมดเบนยืนกลางด้วยบ้าไปแล้ว แต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยเจอนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะผมรีมาเล่นใน เอ็ม อาร์ หนึ่งพันห้าร้อย มันอาจจะ อันนี้ผมไม่ดูถูกนะระดับมันอาจจะค่อนข้างต่ำไปสักหน่อยนึงแต่ผมมาช่วยเพื่อน เอ็ม อาร์ ขึ้นก็ รออีกสักอึดใจเดียว เอ็ม อาร์ ผมก็น่าจะสูงขึ้นไปพันหกพันเจ็ดพันแปดได้อีกไม่นานเท่าไหร่หรอก
ศัตรูหายไป
<laughs> นี่ก็เขาเรียกว่าอะไรมาเล่นให้ดู avatar ไปก่อนอ่ะฮะครับผม อีกไม่นานแหละ อันนี้ผมก็ไม่ได้ดูถูกนะแต่ผู้เล่นส่วนใหญ่ของประเทศไทยอ่ะ เอ็ม อาร์ เขาอยู่ที่พันห้าพันหกกันหมดแหละมันก็ไม่น่าจะต่างอะไรกันหรอกมั้ง อืม ถ้าสมมติว่าใครได้ทำได้ดีกว่านี้ก็น่าจะขึ้นไปพันเจ็ดได้อ่ะแบบดูผมว่าจำไปเล่นแบบอาจจะมองว่ามันง่ายใช่ไหมแต่จริงๆเขามันอาจจะยากสำหรับคนอื่นก็ได้นะการเล่นแบบอย่างเงี้ยที่เพื่อนๆหลายคนเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันชนะง่ายจังทำไมอีกฝ่ายไม่ค่อยเก่งเลยแต่ว่ามันก็มีตั้งหลายคนที่เขาเล่นไม่เก่งเหมือนคนที่บอกอย่างเงี้ยหรือว่า ยังเก่งไม่พออ่ะ อืมถ้าได้มาดูคลิปที่ผมเล่นก็อาจจะช่วยได้เยอะแยะเลยนะครับ อืม อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะแต่ ผมคิดว่าผมน่าจะทำได้ดีกว่า <laughs> นี้แค่นี้เอง อย่าตีเจตนาของผมผิดไปนะครับเคเจอเมดเบนกดได้นะทำไมเราถึงไม่กด นี่ไง เอ้ยเอาว่ะอย่าให้มันตีได้เด็ดขาดโดนตีหนึ่งทีแน่นอนเลยถ้าเมดเบนกับมูนควีน วิ่งเร็วเหมือนกันเลยนะแต่เมดเบนจะเร็วกว่าน่าจะสามร้อยยี่สิบหรือสามร้อยสิบห้าแหละผมจำไม่ได้สามร้อยสิบห้า แต่มูนควีนของเราวิ่งถึงสามร้อยสิบก็น้อยกว่านี่หว่าชิเป๋ง อุ้ยแล้ว blink ออกมา blink ได้สวยซื้อขวดมันเลย ก็มูนควีนนะผมก็เล่นไปเยอะแล้วว่าเล่นทั้ง Eclipse เล่นทั้งอะไรวะ กิซิลี่ป่าวะของกาลีนาสตาร์ลีกถ้าผมจะไม่ผิดนะ ผมก็เล่นไปค่อนข้างเยอะแล้วก็เล่น อวตารอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรนะมูนปรินซ์มูนปรินซ์ เจ้าชายมูนควีนนั่นเองโอเค อย่าลืมปิด skill สองและ skill สามทุกครั้งนะคะเวลาเล่นมูนควีนในกรณีที่ต้นเกมมันจะทำให้ออร่าเราหรือว่า ทำให้ดาวกระจายของเราหรือว่ากงจักรจักระของเราเนี่ยไป ชิง creep แล้วมันจะทำให้ creep ดันแล้วเราจะเล่นยากขึ้นพยายามให้ creep อยู่บนเนินเราไว้อย่างนี้จะดีที่สุดแล้วอ๋อแล้วมีการด่ากันเกิดขึ้นชิบหายผมไม่ได้ฟังด้วย เหมือนลาจะไม่พอใจกับเพเบิลแล้วก็ด่ากันแล้ว สวยจริงๆอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน aura effect ตอน ulti มันจะเป็นอย่างไรจริงๆมูนควีนเป็นฮีโร่ที่ออกคาราฟ้าด้วยนะถ้าเกมขาดๆเดี๋ยวผมจะลองออกให้ดูว่ามันจะได้เอฟเฟกต์ยังไงเพราะว่าบอกตามตรงผมไม่เคยออกว่ะแต่เล่นมูนควีนมา
ก็โลว่ะ ปิดแล้วไอ้สายไม่ต้องบอกไอ้เหี้ย
แล้วเหมือนมีการด่ากันว่าเพปโยนลาไปตายอะไรอย่างงี้เหรอใช่ปะลาตายคนแรกว่าไม่ใช่อะเพปตายคนแรกเกิดอะไรขึ้น ผมเงียบๆแล้วฟังเขาดีกว่าผมอยากฟังดราม่าว่ะ คนด่าเอ้ยไม่น่าเลย
ไปนอนไป
เหมือนลาจะไล่ให้ไปนอน
ไป ไอ้เด็กน้อย
ได้รองเท้าแล้วเว้ยเมดเบนผมก็ได้แล้วเหมือนกัน มีการด่าไอเด็กน้อยด้วยมันเกิดอะไรขึ้นวะแบบ ลาไม่ช่วยเพเบิลอะไรเงี้ยนะปล่อยเพเบิลตายเหรอ ใครรู้บอกผมได้นะแต่ชิบหายเดี๋ยวผมก็กลับไปดูผมเองเดี๋ยวผมก็รู้ละ นี่ผมติดคำว่าชิบหายมาเลยเหมือนเป็นคำประจำตัวไปแล้ว บ้าเอ๋ยนี่เริ่มไปละแย่มากก็เริ่มไปละมาชิบหายมาแทน เหมือนเป็นแทนคำว่าครับไปเลยอ่ะ เวเนยทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยว่าชิบหายเนี่ย จบประโยชน์ต้องลงเอ้ยดีไม่ทันแน่เลยอยากได้จังเลยแล้วเราเวลหกเราด้วยไงแล้วผมมีวินวอล์กอีก น่าจะฆ่าได้ creep น่าจะยังไม่เดินมา creep จะเดินมาวันยี่สิบสองวิตรงเนี้ยมันจะเดินแถวๆเนี้ย แล้วยังไงดราม่าว่ะดราม่าว่ะ ถ้ามันยังอยู่ก็ตายบ๊ายบาย ลากอน แบบง่ายๆมากๆ โอเคก็ warp กลับไปกลางกลางเหมือนเดิม เหมือนเมดเบนจะเดินลงไปล่างหรือเปล่าแต่ไม่นะ มูนควีนแน่นอนรองเท้าที่ออกมันไงมันก็ไม่ต้องพ้น Steam Boots อยู่แล้วอะ <laughs> หนึ่งได้ทั้งเลือดได้ทั้ง mana อยู่แล้วใครไปออก Ghost Marcher นี่ก็เป็นอะไรที่ผมว่าพลาดนะแต่มันก็ออกได้แหละจริงๆอะมันก็ไม่ดีเท่า Steam Boots หรอก มันยังได้ความเร็วในการโจมตีอีกด้วย โอเค เวลเจ็ดแล้ว เหมือนเมดเบนจะลงไปล่างมั้ง หรือเขาเดินกลับไปวะนี่ผมไม่รู้แต่ rune ล่างเป็น rune ปลอมนะไม่มี rune ศัตรูหายไปเฮ้ยมีระเบิดด้วยว่ะ Engineer ว่ะ แล้วเหมือนว่าจะโดนระเบิดไปแล้วตัวนึงเนี่ยมั้งได้ฆ่าไปตัวที่สองแล้วว่ะ แต่มูนควีนในโหมดเซมผมก็มองว่ามันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะแต่มันก็เก่งแหละถ้าสมมติว่าไปถึงช่วง late game ได้มันเก่งทุกตัวอยู่แล้วพวก carry เนี่ย ใช่แล้วรอซื้อวาวแล้วกัน
ทันดิ
มาแล้ว การประสานงานระหว่างลากับ เพเบิลแต่เหมือนเพเบิลจะไม่มี skill แล้วล่ะ stun ไปโดนอีกหนึ่งทียังไงต่อมี skill สองหรือเปล่าเอาแล้วยังไงเพเบิลตายจะลาจะจะด่าลาไหมแต่ผมกำลังไปช่วยแล้วหรือว่าเขาจะมาด่าผมแทนทำไมมูนไม่ gank เลยวะอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วลากำลัง skill อยู่ยังไง ยังไงยังไงอยาก skill ช่วยเพื่อนลาจังเลยลาลาอ๋อหอลงมาแล้ว ยังไงดีแข็งมีรองเท้าหรือเปล่าแข็งมีรองเท้าแต่ลาก็กำลังเดินตามมาแล้วลาก็มีเกิดด้วยแต่แข็งมันวิ่งเท่าไหร่แข็งวิ่งสามสี่ห้าผมวิ่งสามเจ็ดศูนย์ผมน่าจะวิ่งได้เร็วกว่าแข็งอีกนิดเดียวผมก็จะวิ่งตามแข็งทันแล้ว แต่ลาก็กำลังเดินตามไปอยู่ถ้า skill โดนแล้วเหมือนจะบินลงหรือเปล่าแต่ยังไงเขาก็น่าจะยังไม่เต็มมันก็มี cooldown อยู่แล้วก็ตายไปแล้ว อ่า ลาเก็บ regen ไปทั้งที่ผมมีขวดแล้วแต่ก็ช่างมันเถอะ
โจมตี
โจมตีแล้วยังไง เพื่อนมาแล้วผมจะเป็น skill สองนำนะให้มันโยนผมไป เดินเข้ามาหาเพเปิลให้มันโยนเราไปเอา เหมือนจะสุดระยะแล้วลายินเฉยๆเฉยเลย อันนี้ผมเปิดออร่าแล้วกันจะได้ดัน creep เพราะเราต้องการดันแล้ว แค่แล้วเมดเบนหายไปไหนวะเนี่ย หายไปยาวมากแต่ก็เวลเจ็ดนะ ยังไงเพเบิลจะเอาหรือเปล่า เพเบิล stun ได้ผมก็น่าจะ stun ได้แต่เพเบิลไม่เข้า แล้วผมก็ไม่มี mana แล้ว rune ล่างก็น่าจะเป็น rune ปลอมแล้วยังไงต่อในเฮากำลังจะเข้าวอร์เดนไปวอร์เดนมีวอร์ดมียาแดงผมยาชีเยอะชิบหายวอร์เดน วอร์เดนมียาโคตรเยอะ นี่เป็นเอเย่นมั้ยเนี่ย ส่งออกยาเอ้ยน่าจะเฮ้ยเมดเบนฟาร์มป่ายังไงในเฮากำลังเดินหา แล้วเมดเบนก็ฟาร์มป่าในระหว่างที่ไนท์เฮากำลังตามหาตาเมดเบนมันวิ่งเร็วเหลือเกินแล้วผมจะไม่ทัน ชิมหาย จริงๆเมดเบนมันก็วิ่งเร็วนะ แต่มันวิ่งเร็วกว่าผมแปลกไหมจริงๆผมก็วิ่งเร็วนะแต่เมดเบนมันวิ่งเร็วกว่าผม แย่มาก โอเคฟาร์มไปก่อนจะมีใครมาฆ่าเราปะวะ ถ้ามาตอนนี้ตายแน่นอน ulti พร้อมใจพร้อมเราทำได้ ผมเอาเป็น Energizer ดีกว่าจะได้วิ่งไวๆเพิ่มพลัง วันนี้เรามี mana ร้อย อ๋อสองร้อยเจ็ดสิบ combo สองครั้ง สอง skill เพเบิลจะได้ พี เค หรือยังโหอีกห้าร้อยหกร้อย เพเบิลก็จะได้ พี เค แล้วแบบไม่มีของดูดิเพเบิลมี อันเดียวทั้งตัว แต่ผมไม่แนะนำนะถ้าจะเล่นเพเบิลจริงๆไม่ต้องออก พี เค กันหรอกค่อยๆเอารองเท้าอย่างน้อยก็ได้รองเท้าสีแดงก็พออ่ะ นะอย่างน้อยก็มีรองเท้าสีแดงเถอะ ไม่ใช่ว่าเก็บตังค์จะ พี เค ชิ้นแรกอะไรอย่างนั้นไปดีกว่า ได้ละได้ละ Energizer ไหนว่าไหนว่าไหนว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเครุ่นไหนรุ่นจริงข้างบนลากำลังไล่ตามโอ้โหแล้วลาเหมือนจะฆ่าแล้วแล้วตัวหนึ่งตัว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 แล้วเราก็กำลังเดินไปช่วยลาแล้วแต่ผมว่าไม่น่าทันแล้วล่ะเฮ้ยอาจจะทันก็ได้ถ้ากดเฮดไปแล้วเดินอ้อม ชิบหายไม่ได้แล้วล่ะ ต้องไปฆ่าฟินข้างหลังเอ้ยแล้วโอ้ผมเห็นเมดเบนอยู่แถวนี้เห็นออร่าไหม เห็นออร่าใช่ไหม แล้วน้องใช้ดวงดูว่าจะเข้าหัวเมดเบนหรือเปล่าเข้าหัวเมดเบนแต่ก็ถือว่าโอเคนะ ชิปหายละน่าจะฆ่าได้ละมั้ง เคตายหนึ่งตัวแน่นอนอยู่แล้วเวโรเนีย เฮ้ยผมมีเฮดอยู่แล้วผมก็มี Energizer ผมกดให้ลาไปยังไงตีสู้ไปลาสตันโอ้โหลาสตันโดนด้วยแล้วยังไงวาเดนตีแห่ไว้ไม่ใช่ตีแห่วางแห่ไว้ยังไงต่อมีเวลาอีกหนึ่งวิถ้าซูมตอนนี้ผมไม่ตายแน่นอนเราในฮาวกำลังเดินเข้ามาแล้วฟินไม่มีนานาซูมแล้วในฮาวหมอกไปอีกหนึ่งที่ไม่รอดเรียบร้อยเย่ ไอเทมชิ้นแรกแน่นอนแล้วดูดเลือดสำหรับมูนควีนสำคัญมากเอาไว้ฟาร์มได้เร็วแต่มันเป็นโหมด ซี เอ็ม ผมจะออกดูดเลือดดีไหมนอ ลองปะ ลองไหมมูนสายใหม่ผมไม่เคยเล่นนะแต่ผมคิดว่า ถ้าออกมันคงไม่คุ้มเท่าไหร่แต่เอาหน่อยดิมูนออกคาถาฟ้าชิ้นแรกเพิ่มจำนวนการโจมตีแล้ว ลด cooldown ของ skill ได้
นี่กากมากเลยเปรม
คือใช้แบบ skill ulti คือมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแสงสว่างจากพระจันทร์มา เลยเหรอเดี๋ยวลองดูได้เลือดเยอะด้วยไง คือการที่ออกของเนี้ยผมได้เลือดเยอะมาก อึดมากแต่มันก็ไม่ดีนะเพราะว่ามูนควีน <laughs> มันเน้นการโจมตีเท่าไหร่แต่อาจจะออกเป็นสายเวทก็ได้นะเอออาจจะ work ก็ได้นะแบบไม่มีคนเคยเล่นมาก่อนอะไรเงี้ย อาจจะคิดไม่ถึงว่าเฮ้ยมูนควีนมันเป็นตัวโจมตีนี่หว่า เราจะออกมาเพื่ออะไรไอ้ของที่มันทำให้เวทดีขึ้นเนี่ยเฮ้ย คิดอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะเนี่ย <laughs> คาราฟ้าไปดิลองดู มามาเกมนี้เป็นเกมแรกของผมเลยนะที่ออกคาราฟ้า เดินเข้าไปหามันจะ deny ไหมไม่ฮะ แย่ โอเคเวลสิบเอ็ดแล้ว ulti เราเอ้ย มีสิบเอ็ดดอกทั้งหมด ข้างกลางเป็นฟรินต์แล้วก็มีระเบิด Engineer ที่วางอยู่ จะเดินเข้าไปโดนไหม ถ้าจะไล่ต้องไล่จากทางเนี้ยเขาน่าจะไม่เดินกลับบ้าน แล้วเป็น rune double damage แล้วเลือดผมพันสี่เลยนะเว้ย เฮ้ยมีคนอยู่เห็นเห็นสีน้ำเงินแวบๆแคลงไม่ใช่ละเรา ulti เรายังไม่มี ยังไงดียังไงดีลาลา ต้องรอลาเปิดก่อนเดี๋ยวผมเห็นปุ๊บผมเข้าไป stun ลาโจมตี combo เอาดิเอาดิเอาดิ
เมียนเตีย
โอ้โหแล้วติดติดแห ติดหมอกโอ้โหมีคนเอาแล้วหนึ่งตัวละ skill ได้ Engineer ยังไงตายแล้วหนึ่งตัว จังหวะนี้มีอะไรต่อหรือเปล่า ulti ผมยังไม่มียังไม่กล้าเข้าแบบเต็มใบนัก ต้องรอแบบใจเย็นๆไว้ก่อน แล้วก็เหมือนจะถอยกลับไปหมดแล้วเอ้ยยังมีแคลงอยู่แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ละ พอรู้งี้ผมน่าจะเป็น skill สามนำว่ะถ้าจะเล่นสายคาถาฟ้าแต่มันเพิ่งคิดได้ไง <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่า skill สองมันยิ่งตีแรงเราก็ยิ่ง เคลี้ยงได้แรงขึ้นแต่ อัพ skill สามมันเพิ่ม damage ช่วยๆอยู่แล้วไงอันนี้ผมก็ไม่ได้ออกเป็นของ damage เลย ได้ฟ้าอะไรต่อดีเจาะเกาะเวทดีไหม <laughs> เข็มม่วงเข็มม่วง เข็มม่วงกิโมเหรอว่าไปแล้วจะดีจริงๆเหรอไม่ดีหรอกนะ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นสายใหม่จริงๆแต่เข็มม่วงยังไงมันก็ไม่ดีอยู่แล้ววะวะ เลือดพันห้าแล้วเว้ยข้างบนใครเนี่ยสีเหลืองเป็นเอโลเนีย รูนล่างเป็นรูนเฮด double wind walk regen ชิบหาย นี่ไงเฮดจริงๆด้วย ข้างล่างเป็นเมดเบนซึ่ง ผมก็น่าจะฆ่าไม่ได้แล้วเขาก็น่าจะฆ่าผมไม่ได้ แล้วข้างบนโดนฆ่ายังไงลามีเฮดเดินเข้ามาจะตายเองหรือเปล่าไม่มีใครรู้หรอก เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้คีย์สักตัวอย่าบอกนะ เจเจนเย็นเออแล้วลาฆ่าได้ด้วยแต่เหมือนว่าจะบวกกันยาวนานเหลือเกินที่เลนบนเลนบนจะบวกกันนาน แล้วยังไงต่อลาเกิดแล้วโหเรียบร้อย ที่หายผมควรจะว้าบนไหมเนี่ย ด้านล่างก่อนแล้วกัน แต่ถ้าจริงๆถ้าใส่ไม่ work ผมก็ต้องขายทิ้งว่ะ <laughs> แต่ถ้าจะขายทิ้งก็เป็น late game นู่นอ่ะ <laughs> กว่าจะมีตังค์แค่อีกหนึ่งพันบาทเราก็จะ ความฝันเราจะเป็นจริงแล้วแค่หนึ่งพัน <laughs> ก็จะได้คาถาฟ้ามาใช้แล้ว มีใครรอลุ้นไหมผมว่าผมว่าคาถาฟ้าออกมาแล้วมันจะทำอะไรได้บ้าง เรารู้แล้วว่าคาถาฟ้าทำอะไรได้บ้างแต่มันจะ ดีจริงๆหรือเปล่า ห้าร้อยห้าร้อยหกร้อยหกร้อย แค่ คีบอีกสามชุด ตอนนี้ไม่น่าจะมีใครทำอะไรผมได้นะตอนนี้ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันลด cooldown เท่าไหร่ในตอนนี้นะ เอ้ยมาว่ะ
เหี้ยสิบสามนาทีได้ของแค่เนี้ยโอ้
แล้วมีการด่าเพเบิลด้วยลา
ตาย
หยอกเย้ากันไปทั้งที่ทีมเดียวกันนะแท้ เฮ้ยมีคนลงมาซ้อนผมแล้วเว้ยเอนจิเนียร์กับไนท์ฮาวคู่หูคู่ฮา ใจเย็นๆมาแล้วอุ้ยโดนอู้ยังจะโดนนี่อีก อุ้ยแล้วมีการระเบิดทิ้งด้วย ยังไงกันล่ะทีนี้หลอกเหรอระเบิดหลอกเหรอ โหเฮ้ยตรงนี้มีระเบิดนะเว้ยแล้วก็วางไปแค่ลูกเดียวอะไรเงี้ยนะ มาแล้วนี่โยนปืนมาข้างหลังเข้าแต่เป็นลาฮะทีมเรานี่แหละ ใจเย็นๆหมามาแล้วยังไงต่อเอนจิเนียร์กับผมโดนคนละหนึ่งจึ๊ก แล้วเหมือนว่าจะมาตึงกำลังไว้ที่เลนล่างกันหมดแล้วตอนนี้สักทีนึง mana เราเยอะอยู่แล้ว มันก็ไม่มีอะไรกว่านี้ผมจะว้าไปบนดีไหมเนี่ยหรือเราควรจะออล่างดี แต่ตัวเปิดเราไม่มีไง <laughs> จริงๆลาก็เปิดได้แหละแต่มันไม่ได้เปิดได้เทพเจ้าขนาดนั้นอ่ะมันก็ต้องเดินเข้าไป stun เขาอ่ะ มันไม่ใช่เหมือนเพเบิลบิงไปอะไรเงี้ยนี่ไงโดนหมาโอ้โหเจ็บว่ะ เจ็บว่ะนี่ไงเพเบิลมาแล้วมี พี เค แต่ก็ไม่ตายอยู่ดีแล้วเมดเบน ulti เข้าไปทางทางที่เพเบิลยัง mana เต็มอยู่ ชิบหายผมไปบนดีกว่าอยู่ไปมันไร้จุดหมายว่ะมันเคลียร์ creep ได้เร็วมากเลย ถอยดีกว่า แกใจเย็น จิ๊บค่อยๆเอาลาดคีปนี่ไงถ้าได้รถมาแต่ไม่ได้หรอก เราได้คาถาฟ้าแล้วอีกนิดเดียว ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้ว ทำ <laughs> ไมมันต้องลุ้นขนาดนี้ด้วยวะเนี่ย คาถาฟ้าของเรา
จบเลยจบเลย ทีเนี้ย
มาแล้ว แย่ ทีนี้แหละครับผมคาถาฟ้าเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีออร่าอะไรเอฟเฟกต์อะไรพิเศษเพิ่มขึ้นมาอู้เราเพื่อนเราฆ่าไปแล้วตรงกลาง ระเบิดด้วย <laughs> เดินระเบิดตายคู่เลยไทยดาวผมว่ามันน่าจะเดินมาคนหนึ่งแล้วเดินลากมาใส่เพื่อนอีกคนหนึ่งอันนี้เดานะ มาดูกันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาเป็นพิเศษหรือเปล่าคาถาฟ้าต้องมีอยู่แล้ว แน่นอนเขาไม่น่าจะละเลยกับคาถาฟ้าหรอก โอเค ปึ๊บ อ๋อมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรจักระ หรือว่าวงแหวนขึ้นบนหัว แจ๋วว่ะอะไรอีกทีมยอมแพ้แล้วทั้งนั้นที่ผมเพิ่งจะได้คาถาฟ้าแท้ๆเดี๋ยวนะ อ๋อมีแค่นี้จริงๆเหรอ ชิบหายเฮ้ยอยากแต่ไม่เอาดีกว่าวะ อ๋ออ๋อกด S ได้แล้วอันติกด S ได้โค ดอกไม้ไฟว่ะ <laughs> ชิบหายโอ้ยโดนหมาดาหมวน จะมาบวกกันหรือเปล่าเอโลเนีย อันติไปนี่ไงโอ้โหรัวๆไปดิ ยังไงล่ะ โอ้โห cooldown เท่าไหร่อ่ะ cooldown เก้าสิบวิแล้วผมอัพเต็มมันจะคูลโอ้แล้ว ulti เราหมดแล้วชิบหายแล้วไงไม่น่ารอดปะวะผมโดนซูมแล้วล่ะอ๋อ เอนจิเนียร์มาช่วยแล้ว น่าจะฆ่าได้อยู่โอเคจังหวะนี้เรียบร้อยแต่ฟินก็ยังตามอย่างไม่ลดละแต่ก็กลับแล้วล่ะแล้วก็มีเพเบิลตามมาซ้อนข้างหลังปุ้งเรียบร้อยได้ assist ด้วย เท่าไหร่วะ cooldown มันบอกแค่เก้าสิบวิทุกเวลเหรอ ถ้าโดนทีละสิบสามแค่นี้นะ แล้วก็โดนความเสียหายสองร้อยเจ็ดสิบห้าเดี๋ยวลองวางดิ เพิ่มจำนวนการหน่วยแล้ว cooldown แค่นี้จริงๆด้วยไม่คุ้มแล้วอย่าไปออกเลยดีกว่าปะ ออกของที่มูลควรจะออกดีกว่าดูดเลือด ดูดเลือดแล้วก็แยกล่างวิงโบดูดเลือดใหญ่ หัวใจ เกนจูโร่ อะไรพวกนี้ยังจะดีกว่าเลยเอาตรงๆนะ <laughs> อย่าออกไม่น่าให้ออก cooldown ลดเหลือแค่เก้าสิบวิจากหนึ่งร้อยสี่สิบวิป่ะวะเดี๋ยว หนึ่งร้อยยี่สิบวิลดลงมาสามสิบวิ แล้วก็ได้แสนนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เพิ่มกี่ครั้งเนี่ยสิบสามครั้งเพิ่มสองครั้งเพิ่ม damage ห้าร้อยห้าสิบ โคตรพ่อโคตรแม่แห่งความไม่คุ้มกับเงิน สี่พันสองร้อย ที่เสียไปเลยอย่าไปออกนะ อย่าไปออกเด็ดขาดเลยนะ <laughs> อันนี้แค่ลองแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะลองเชิงลองเชิงไอ้ข้างล่างนี่เป็นใครเนี่ย วอร์เดนกับเอโลเนียลาอยู่คนเดียว นี่ดันบ้านดีกว่าแต่ก็ดีเหมือนกันนะ cooldown มันก็วนกลับมาเร็วเหมือนกันนะ แต่ออกอย่างอื่นจะดีกว่าเฮ้ยแต่ ทำเล่นนะมันก็ได้เลือดเยอะเหมือนกันนะมูนควีเลือดพันแปด ในสิบเจ็ดนาทีมันก็ไม่ธรรมดานะเว้ย เออ ทำให้เราตายยากขึ้นบางจังหวะโดน skill อะไรมันไม่ตี บางจังหวะโดน skill รัวๆอะไรเงี้ยจะรอดเลยก็ได้นะ เอออย่าไปดูถูกคาราฟ้า อ่ะชิบหายยัง ulti ไม่ทันเลยอ๋อ no นี่ไงสิบสามครั้งไปดิอ่ะ ทำไงต่อวะ ตายตายตาย โอ้ยเกือบตายชิบหาย เฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันเนี่ย คือมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะลงหัวเยอะมากแต่มันโดนตัวหนึ่งได้แค่สี่ทีห้าทีวะเดี๋ยวนะแล้วถ้าผมทิ้งไปมันจะลงได้หัวได้กี่ทีสี่ทีอ๋อเพิ่มลงหัวมาครั้งอ้าวชิบหายแล้วก็คอนแล้วก็ มูลกับคาดาฟ้า ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงแค่นี้นะครับ ก็ไว้จ้าไว้ใจบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ยูฮูบาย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 กับมูนควีนล่าง nian guardian ผู้พิทักษ์แห่งปีนั่นเองบายจ้าเนี่ยมีจักระลูกมังกรหุ้ยสวยนะเนี่ย แล้วมังกรมันหมุนด้านไหนใครรู้บ้าง มันหมุนทางซ้ายใช่ไหม ใช่ ก็บายครับบาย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 กับมูนควีนฟึบบาย